การหยุดความคิดฟุ้งซ่าน เริ่มต้นจากการตระหนักรู้ว่ากำลังฟุ้งซ่านอยู่ ไม่ต้องไปผลักไสความคิด หรือพยายามให้มันหายไปทันที แต่ให้รู้ทันว่า ตอนนี้ใจเรากำลังไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วค่อยๆ ดึงสติกลับมาที่ปัจจุบัน อาจใช้ลมหายใจเป็นจุดยึดได้ เช่น รู้ว่ากำลังหายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจออก ไม่ต้องพยายามทำให้ลมหายใจช้าหรือยาว แค่รู้เฉยๆว่ามันเป็นอย่างไร แล้วค่อยๆ ตั้งสติอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆ ความคิดจะยังคงเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ แต่อย่าหลงตามมันไป ให้รู้ว่าเป็นแค่ความคิด แล้วปล่อยมันผ่านไป อีกวิธีที่ช่วยได้คือการใช้ร่างกายเป็นฐานของสติ เช่น รู้สึกถึงเท้าที่เหยียบพื้น มือที่สัมผัสกัน เสียงที่ได้ยิน หรืออุณหภูมิของร่างกายตอนนี้ การเอาใจมาอยู่กับร่างกายจะช่วยตัดวงจรของความคิดที่ฟุ้งซ่านได้ เพราะใจจะกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่สิ่งที่จินตนาการ หากความคิดฟุ้งซ่านเกิดจากความกังวลหรือความเครียด ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตอนนี้เราคิดไปเพื่ออะไร มันช่วยแก้ปัญหาได้จริงไหม ถ้าไม่ก็แค่รู้ว่ามันเป็นนิสัยของจิตที่ชอบคิดวน แล้วไม่ต้องใส่ใจ ปล่อยมันไป ไม่ต้องเอาใจไปลงที่เนื้อหาของความคิดนั้น การทำสมาธิเป็นประจำ ช่วยลดความฟุ้งซ่านได้ในระยะยาว ไม่จำเป็นต้องนั่งนานๆ แค่หมั่นฝึกวันละนิดให้จิตได้รู้จักความสงบ แม้จะฟุ้งซ่านตลอดการนั่ง ก็ยังถือว่าเป็นการฝึก เพราะเราได้รู้ทันว่าจิตกำลังฟุ้ง นั่นคือการตั้งสติ และสติจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถรู้เท่าทันความคิดได้ไวขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระลึกไว้คือ ความคิดฟุ้งซ่านไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ของแปลกปลอม มันเป็นเพียงสภาพหนึ่งของจิตใจที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อไม่ให้ค่า ไม่ตาม ไม่ผลักไส มันก็จะค่อยๆ จางไปเอง นี่คือการฝึกปล่อยวางอย่างแท้จริง และเป็นหนทางที่ทำให้จิตใจค่อยๆ เข้าสู่ความสงบที่แท้จริงในที่สุด เมื่อเราฝึกจนเริ่มเห็นว่าความคิดมันแค่มาแล้วก็ไป มันไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่จำเป็นต้องเชื่อหรือตามมันทุกครั้ง จิตจะเริ่มคลายจากการยึดติด เริ่มมีระยะห่างจากความคิดได้มากขึ้น เวลาเกิดความคิดขึ้นมา ก็แค่รู้ เหมือนมองเมฆลอยผ่านท้องฟ้า ไม่ต้องจับ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องรีบไล่ให้พ้น ให้มันลอยไปเองตามธรรมชาติ เราแค่เป็นผู้ดูอย่างเงียบๆ ไม่เข้าไปยุ่ง ไม่เข้าไปเป็นเจ้าของ ช่วงแรก ๆ อาจจะรู้สึกว่าใจไม่นิ่ง ทำไมคิดเยอะเหลือเกิน นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือการเริ่มรู้สึกตัวจริง ๆ ที่ผ่านมาอาจจะคิดเยอะกว่านี้ แต่เราไม่เคยเห็นมันเลย พอเริ่มฝึกสติเริ่มมี เราจึงเริ่มเห็นความฟุ้งซ่านชัดขึ้น อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งตีค่าตัวเองต่ำ เพียงแค่รู้ต่อไป ฝึกต่อไป จิตจะค่อยๆ สงบ โดยไม่ต้องบังคับ ในชีวิตประจำวันก็ฝึกได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงเวลานั่งสมาธิ เราใช้กิจวัตรธรรมดาเป็นสนามฝึกสติ เช่น ขณะล้างจานก็รู้ว่ากำลังล้างจาน ขณะเดินก็รู้ว่ากำลังเดิน พอเผลอคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ก็แค่รู้ตัวแล้วกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ต้องโทษตัวเองที่เผลอ นั่นแหละคือการฝึก ถ้ารู้ตัวได้บ่อยๆ ความคิดจะฟุ้งซ่านได้ยากขึ้น เพราะใจเริ่มมีที่ยึด เริ่มรู้จักกลับมาหาตัวเอง ในระยะยาวเมื่อใจเริ่มนิ่ง ความคิดฟุ้งซ่านจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะแม้มันจะยังเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่เราก็รู้จักมันมากพอ ไม่หลงตามไป ไม่วุ่นวายกับมันเหมือนเมื่อก่อน และที่สำคัญคือ เราจะเริ่มเห็นว่าเบื้องหลังความคิดทั้งหมดนั้น มีความเงียบสงบอยู่ ความนิ่ง ความเบา ความว่าง ที่ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ ไม่ใช่ของใหม่ แต่มันอยู่ตรงนั้นเสมอ เพียงแต่เรามัวแต่วุ่นกับเสียงของความคิดจนลืมมอง ความสงบไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีความคิดเลย แต่เกิดจากการที่เราไม่ถูกรบกวนโดยความคิดเหล่านั้นอีกต่อไป นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงของจิตใจ และเป็นสิ่งที่เราทุกคนเข้าถึงได้ หากกล้าหยุด กล้ารู้ และกล้าปล่อย
เมื่อจิตใจเริ่มรู้จักอิสรภาพจากความคิด เราจะพบว่าความวุ่นวายทั้งหลายที่เคยแบกไว้ แท้จริงมันไม่หนักอย่างที่เคยคิด ที่มันหนักเพราะเราไปแบกมันเอง ไปยึดมันไว้ ไปตีความมันว่ามันเป็นเรา เป็นของเรา แต่เมื่อปล่อยวางได้ ใจจะเบา และในความเบานั้นเอง จะมีความชัด ความนิ่ง ความรู้ตัวอย่างละเอียด ลึกซึ้ง แทรกอยู่ ไม่ใช่แค่ความเงียบธรรมดา แต่เป็นความเงียบที่มีชีวิต เป็นความตื่นรู้ที่ไม่ต้องอาศัยความคิดเลย เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เราจะเริ่มเห็นว่าแต่ละขณะของชีวิตมีคุณค่าอย่างประหลาด ไม่ใช่เพราะมันพิเศษอะไร แต่เพราะใจเราอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่หลงไปกับอดีต ไม่เร่งไปหาความสำเร็จในอนาคต ข้าวคำหนึ่งก็มีรส ลมหายใจเงียบๆก็มีคุณ ความสัมพันธ์ก็เปลี่ยน ความอ่อนโยนจะค่อยๆเกิดขึ้นในใจอย่างไม่รู้ตัว เพราะใจที่สงบไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องป้องกันตัว ไม่ต้องแข่งขัน จึงมีพื้นที่ให้ความเมตตา ความเข้าใจ และการให้อย่างแท้จริงเกิดขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านจะยังเกิดอยู่เรื่อยๆ ตามธรรมชาติของจิตที่ยังมีพลังงานเก่าๆสะสมไว้ แต่เมื่อเรามีเครื่องมือคือสติ รู้ว่าเมื่อไหร่จิตเผลอ รู้ว่าเมื่อไหร่เราหลงไปกับมัน เราก็กลับมาใหม่ได้ทุกครั้ง การกลับมาไม่ใช่การถอยหลัง แต่คือการเลือกเดินกลับสู่ปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่เดียวที่จิตจะพบความจริง ความว่างและความว่าง และเมื่อฝึกมากพอ เราจะเริ่มเห็นความคิดทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นอนัตตา ไม่มือเจ้าของ ไม่ควบคุมได้ ความเข้าใจนี้เองจะทำให้เราวางใจได้ลึกกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ปล่อยความคิดเฉยๆ แต่คือการปล่อยอัตตา ปล่อยความยึดมั่นถือมั่น ว่าเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วจิตจะค่อยๆเข้าสู่ความว่าง ที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเต็มบริบูรณ์ แบบที่ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย ในจุดนั้นเอง ความฟุ้งซ่านจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นครู เป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้เจอความสงบที่แท้จริงภายในตัวเราเอง และเมื่อถึงวันหนึ่งที่เรามองกลับไปยังความคิดทั้งหลาย เราอาจยิ้มให้มันด้วยความเข้าใจว่า แท้จริงแล้วมันก็แค่เสียงกระซิบจากอดีตที่ไม่มีพลังใด ๆ เหลืออยู่เลย หากเราไม่ยื่นใจไปรับมันอีกต่อไป และเมื่อเราเริ่มมองความคิด เป็นเพียงเสียงกระซิบจากอดีตอย่างที่มันเป็น เราจะพบว่าความวุ่นวายหลายอย่างที่เคยคิดว่าแก้ไม่ได้ จริงๆ แล้วไม่ต้องแก้ก็ได้ แค่หยุดเข้าไปยุ่ง เข้าไปต่อต้าน มันก็คลายตัวเองอย่างเงียบๆ เหมือนคลื่นที่พอไม่มีลมมากระทบ ก็สงบลงเองตามธรรมชาติ ไม่ต้องออกแรงฝืน ไม่ต้องใช้ความพยายามแบบที่เคยทำมาตลอด ในความเงียบนั้นเอง จิตจะเริ่มมีพลังขึ้นมาอย่างแผ่วเบาแต่มั่นคง เป็นพลังของความตื่น ความรู้ ความมั่นใจ ในความจริงที่ไม่ต้องมีคำตอบ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย จิตจึงไม่ต้องดิ้นรนหาคำอธิบาย ไม่ต้องตัดสินอะไร ไม่ต้องตั้งคำถามตลอดเวลา เหมือนกับได้กลับบ้านหลังจากหลงทางมานาน และเมื่ออยู่ในบ้านแล้ว เราก็ไม่ต้องวิ่งไปไหนอีก ความฟุ้งซ่านที่เคยเป็นเหมือนศัตรู ก็กลายเป็นเหมือนแขกที่มาเยี่ยม เราไม่ต้องปิดประตูไล่ แค่เปิดใจรับรู้มันอย่างสงบ ให้มันมาแล้วก็ไป ไม่ต้องต้อนรับให้นั่งนาน ไม่ต้องถือไม้ไล่ให้เหนื่อย แค่เห็นมันเป็นเพื่อนเก่าที่เราเคยเกรงกลัว แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไป เพราะเราไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนั้น เราแค่เป็นผู้ดู ผู้รู้ ผู้เข้าใจ และเมื่อนั่งเงียบๆสงบสงบพอเราจะฟังเสียงของใจได้ เราจะพบว่านอกจากความคิดและความรู้สึกทั้งหลายแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ลึกกว่านั้น เป็นความนิ่ง เป็นความอยู่เฉยอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเป็นอะไร ความสุขที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใดเลย ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องให้ชื่อ แค่รู้ว่ามันมีอยู่ก็พอ นี่ไม่ใช่เป้าหมายไกลเกินเอื้อม ไม่ใช่เรื่องของพระหรือนักบวชเท่านั้น แต่มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเข้าถึงได้ เพราะมันอยู่ในตัวเรามาตลอด เพียงแต่เรามองข้ามมันไป เพราะมัวแต่ฟังเสียงของความคิดจนดังกลบทุกอย่าง เมื่อเราหยุดฟังเสียงเหล่านั้น และหันกลับมาเงี่ยหูฟังความเงียบภายใน ความสงบก็ปรากฏให้เห็นโดยไม่ต้องแสวงหา
และจากตรงนั้นเอง ชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยนโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย
เมื่อชีวิตเริ่มเปลี่ยนโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เราจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหาเพิ่ม แต่เป็นสิ่งที่เปิดเผยออกมา เมื่อเราวางสิ่งเกินจำเป็นลง ความคิด ความกังวล ความอยาก ความกลัว ที่เคยเป็นม่านบดบังความสงบ ก็เหมือนละอองฝุ่นที่ค่อยๆตกลงพื้น เมื่อไม่มีอะไรไปกวนมันอีก แล้วแสงธรรมชาติก็ฉายผ่านได้อย่างอ่อนโยน ในจุดนี้เองเราจะเริ่มใช้ชีวิตด้วยใจที่เบาขึ้น เห็นทุกเรื่องเป็นสิ่งที่มาแล้วก็ไป ไม่ว่าความรู้สึกดีหรือร้าย ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ทุกอย่างกลายเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ แต่ไม่ต้องแบก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องยึดติด เพราะใจเริ่มมีฐานมั่นคงภายใน ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกมาหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา แม้ความคิดฟุ้งซ่านจะยังแวะเวียนมาอีก มันก็เหมือนเสียงคลื่นเบาๆ ที่ซัดเข้าฝั่งแล้วก็ถอยกลับ ไม่ใช่พายุอีกต่อไป เพราะเราไม่ต่อต้าน ไม่ผลัก ไม่หนี แค่ยืนดูอยู่เงียบๆ ใจที่ไม่สู้กับอะไรเลยนี่แหละ คือใจที่เข้มแข็งที่สุด เพราะมันไม่ต้องชนะ ไม่ต้องพิสูจน์ แค่ยอมรับอย่างเต็มใจ และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าความฟุ้งซ่านไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เรารู้ว่าจิตเรายังเกาะเกี่ยวอะไรอยู่ เรายิ่งมีโอกาสเรียนรู้จากมันได้มากขึ้น แทนที่จะต้องหนี เราจะไม่เสียเวลาอีกกับพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่เราจะหันมาอยู่กับสิ่งที่เราทำได้จริง นั่นคือการรู้ รู้ในสิ่งที่กำลังเกิด รู้ในสิ่งที่จิตกำลังเป็น และกลับมาอยู่กับปัจจุบันในทุกๆขณะ สุดท้ายเราจะเห็นว่าหนทางสู่ความสงบ ไม่ใช่การทำให้โลกเงียบลง ไม่ใช่การบังคับให้จิตหยุดคิดตลอดเวลา แต่คือการฝึกให้ใจนิ่งพอที่จะฟังเสียงโลกโดยไม่หวั่นไหว เป็นการอยู่ในโลกใบเดิมด้วยสายตาใหม่ ด้วยใจที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่เพราะเรามีมากขึ้น แต่เพราะเราวางได้มากขึ้นต่างหาก และจากจุดนั้นเอง เราก็จะรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องหนีจากความคิดฟุ้งซ่านเลย เพราะเราได้เดินผ่านมันมาแล้ว อย่างมีสติ อย่างสงบ อย่างรู้เท่าทัน และด้วยใจที่อ่อนโยนกว่าที่เคย
เมื่อใจอ่อนโยนกว่าที่เคย เราจะเริ่มมองทุกอย่างรอบตัวด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ไม่ใช่แค่เข้าใจคนอื่น แต่เข้าใจแม้กระทั่งตัวเอง เข้าใจว่าความคิดที่เคยฟุ้งซ่าน ความรู้สึกที่เคยสับสน ความผิดพลาดที่เคยเกิด ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ไม่ใช่สิ่งผิดพลาด แต่คือครูเงียบๆที่คอยสอนเราอยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่ผลักไสไม่ตำหนิตัวเอง ใจเราก็เริ่มเปิดกว้างให้ความเมตตาเข้ามาแทน เมตตาที่ไม่ใช่แค่คำพูด หรือความรู้สึกชั่ววูบ แต่คือการยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ โดยไม่ต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบเสียก่อน นั่นคือการเยียวยาอย่างแท้จริง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นด้วยแรงกดดัน แต่คือการปล่อยให้ตัวตนค่อยๆ เปลี่ยนไปเอง ด้วยพลังของความเข้าใจ เราจะเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของชีวิตที่ไม่เคยเห็นมากขึ้น เสียงลมพัดเบาๆ แสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้ หรือแม้แต่รอยยิ้มของใครบางคนที่เราเคยมองข้าม เพราะใจเราว่างพอที่จะรับรู้สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้เต็มไปด้วยเสียงความคิดที่ดึงให้หลุดออกจากปัจจุบันตลอดเวลาอีกแล้ว และในความว่างนั้นเอง เราจะพบความอิ่ม ความพอดี ความไม่ต้องแสวงหา ไม่ต้องไล่ตาม ไม่ต้องกลัวหลงทางอีกต่อไป เพราะเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า จุดหมายที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ข้างหน้า ไม่ได้ต้องเดินไปหา แต่มันอยู่ตรงนี้ อยู่กับความรู้ตัว อยู่กับการยอมรับ อยู่กับความจริงของแต่ละขณะ แม้บางวันจะยังมีความฟุ้งซ่าน แม้บางช่วงยังหลุด ยังเผลอ ยังทุกข์ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะเรารู้จักทางกลับ รู้วิธีกลับบ้าน รู้วิธีกลับมาอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน ทุกครั้งที่รู้ตัวว่ายังฟุ้งอยู่ ก็แค่ยิ้มเล็กๆ ให้ตัวเอง เหมือนคนเดินป่าแล้วหลงทางนิดหน่อย พอเห็นทางก็เดินต่อ ไม่ต้องโกรธตัวเอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องบังคับ ขอแค่รู้และกลับมาใหม่ด้วยใจที่อ่อนโยนเสมอ นี่แหละ คือธรรมชาติของจิตที่กำลังคลี่คลาย ค่อยๆละ ค่อยๆวาง โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเกินความจำเป็น แค่มีสติอยู่เสมอ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต
เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากภายในอย่างเงียบๆ เราจะเริ่มรู้สึกถึงความมั่นคงบางอย่างที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน มันไม่ใช่ความมั่นคงที่ต้องพึ่งพาเงื่อนไขภายนอก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครรักหรือไม่รัก ใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเหตุการณ์รอบตัวจะเป็นอย่างไร แต่มันเป็นความมั่นคงที่เกิดจากการที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองได้ทุกครั้งที่หลงทาง ยิ่งฝึกยิ่งเห็น เราจะเริ่มเชื่อมั่นในความเงียบของใจ เชื่อมั่นในการรู้โดยไม่ต้องพูด เชื่อมั่นในความนิ่งโดยไม่ต้องแสดง และเมื่อความเชื่อนี้มั่นคงพอ เราก็ไม่ต้องวิ่งตามหาคำตอบจากโลกภายนอกอีก เพราะคำตอบที่แท้จริงทั้งหมด มันกำลังเผยออกมาเอง จากภายในที่เราหยุดดิ้น หยุดสู้ และยอมอยู่กับความจริง ในความสงบนั้น เราจะเริ่มเข้าใจว่าการไม่คิดก็ไม่ได้แปลว่าโง่หรือเฉยชา แต่คือการเปิดพื้นที่ให้ปัญญาแท้ได้ทำงาน ปัญญาที่ไม่เกิดจากการท่องจำหรือวิเคราะห์ซ้ำไปซ้ำมา แต่เกิดจากการเห็นสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น เห็นโดยไม่บิดเบือน ไม่เติม ไม่ลด และไม่ตัดสิน นั่นคือความรู้ที่บริสุทธิ์ที่สุด และเมื่อปัญญาเริ่มทำงานมากขึ้น เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเองโดยไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องอธิบายอะไร เราจะค่อยๆ หยุดทำร้ายตัวเองด้วยความคิด หยุดทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด หรือท่าทีที่เกิดจากความฟุ้งซ่าน เพราะจิตเรานุ่มลง ละเอียดขึ้น และเข้าใจมากขึ้น
ความเข้าใจนั้นจะเปลี่ยนความสัมพันธ์รอบตัวไปโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะเราพยายามจะเปลี่ยนใคร แต่เพราะเราหยุดสร้างแรงปะทะ หยุดเอาตัวตนไปวัดกับคนอื่น หยุดคาดหวังให้ทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่คิด ใจที่เคยผูกก็คลาย ใจที่เคยแน่นก็เบา ทุกสิ่งทุกอย่างจึงเริ่มหมุนไปในจังหวะที่สมดุล โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน และในที่สุดเราจะไม่ต้องถามอีกต่อไปว่าจะหยุดความคิดฟุ้งซ่านได้อย่างไร เพราะคำถามนั้นจะหมดความหมายไปเอง เมื่อใจเรารู้จักอยู่นิ่งกับความจริงได้ รู้จักยอมรับทุกสิ่งได้โดยไม่ต้องวิ่งหนี และรู้จักปล่อยวางทุกความคิดอย่างแผ่วเบา เหมือนปล่อยลูกโป่งที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมกับรอยยิ้มที่ค่อยๆ ผุดขึ้นมา โดยไม่ต้องมีเหตุผลใดเลย บทสุดท้ายนี้อาจไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการวางลงอย่างอ่อนโยน เมื่อเราเดินทางผ่านความฟุ้งซ่าน ผ่านเสียงในหัวที่ไม่เคยเงียบ ผ่านความพยายามที่จะจัดการกับจิตใจตัวเอง เราจะค่อยๆเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ แต่ด้วยใจที่รู้ว่าแท้จริงแล้ว การหยุดคิดไม่ใช่การบังคับให้จิตเงียบ แต่คือการเรียนรู้ที่จะไม่หลงไปกับมัน มันคือการยืนอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าความคิดจะมาหรือไม่มา ใจก็ยังมั่นคง อ่อนโยน แล้วรับรู้เหมือนเดิม บางวันฟ้าจะมืด บางวันใจจะหม่น นั่นคือธรรมชาติ แต่ในทุกความหม่นนั้น หากเรายังมีสติ ยังรู้ ยังกลับมาได้ นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น แต่มีความหมายที่สุด เพราะชีวิตที่ไม่ต้องพยายามหนีจากความคิดอีกต่อไป คือชีวิตที่ได้อยู่อย่างแท้จริง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับตัวเอง อยู่กับโลกใบนี้อย่างเต็มหัวใจ โดยไม่ต้องหนี ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องวิ่งไล่หาอะไรเลยอีกต่อไป ขอให้ทุกขณะที่เหลือจากนี้ เป็นพื้นที่ของความสงบที่ไม่ต้องสร้าง เป็นอ้อมกอดของความรู้ตัวที่ไม่ต้องจับไว้ เป็นความอิสระที่อยู่ในใจเสมอ และในที่สุด แม้ไม่มีคำสอนใดเหลืออยู่ในหัว แต่หัวใจจะจำทางกลับบ้านได้เสมอ ขอให้สวัสดิ์